คุณเคยไหม นั่งทำงานทั้งวันแต่รู้สึกไม่ได้ทำอะไรเลย คนเก่งไม่ได้มีสมาธิดีกว่าเรา เขาแค่รู้วิธีโฟกัส วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาฝึก สิบ เทคนิคโฟกัสแบบคนเก่ง ที่จะช่วยให้คุณกลับมาจัดการวันของตัวเองได้อีกครั้ง สิบ อย่างที่คนเก่งไม่ทำเพราะรู้ว่ามันไม่คุ้มค่าเวลา วันหนึ่งเขาได้ลองหยุดทำทุกอย่างที่คนอื่นคาดหวัง แล้วใช้เวลานั่งอยู่เงียบๆกับตัวเอง เขาพบว่า ความสุขที่แท้จริงของเขา ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งงานหรือเงินเดือน แต่อยู่ที่การได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ได้ทำสิ่งที่ช่วยเหลือผู้อื่น เขาจึงเริ่มเปลี่ยนทิศทางชีวิตทีละน้อย ไม่ได้ลาออกทันที แต่เริ่มทำสิ่งที่ชอบควบคู่ไปด้วย คนเก่งมักมีนิสัยบางอย่าง ที่พวกเขาทำเป็นประจำทุกวัน แม้จะไม่มีใครเห็น ไม่มีใครปรบมือให้ หรือไม่มีใครรับรู้เลยว่าวันนั้น เขากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ นิสัยเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ไม่ได้ดูโดดเด่นในสายตาคนอื่น แต่กลับเป็นหลักฐานที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นทีละน้อย จนวันหนึ่ง กลายเป็นคนที่มีทั้งความสามารถ และความมั่นคงภายใน เพราะความเก่งจริงๆ ไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่ครั้งเดียว แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ ด้วยความตั้งใจ โดยไม่ต้องรอคำชื่นชมจากใคร ต่อไปนี้คือ สิบ อย่าง ที่คนเก่งไม่ทำ เพราะพวกเขารู้ดีว่า มันไม่คุ้มค่ากับเวลา หนึ่ง คนเก่งไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบคือเสียงในใจ ที่ทำให้ความคิดวนอยู่กับความขาด และความไม่พอใจ เมื่อเสียงนี้ดังขึ้น ความคิดจะพาเราไปมองคนอื่น จนลืมมองเส้นทางของตัวเอง การตัดสินใจที่ตามมาคือ การเสียเวลาไปกับการแข่งขันที่ไม่มีวันจบ และการกระทำคือ การเลื่อนดูโซเชียล เปรียบเทียบความสำเร็จของคนอื่น จนรู้สึกท้อ แต่เมื่อเขาเริ่มเปลี่ยนความคิด จากเปรียบเทียบ เป็นวัดผลกับตัวเอง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาตั้งเป้าความก้าวหน้าเป็นรายสัปดาห์ เก็บสถิติฝึกทักษะวันละ สิบห้า นาที หนึ่งปีผ่านไป ทักษะนั้นเติบโตจนกลายเป็นโอกาสใหม่ ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะไปถึง สอง คนเก่งไม่รอความสมบูรณ์แบบก่อนลงมือ ความคิดที่ต้องพร้อมก่อนเริ่ม ทำให้การเริ่มต้นไม่เกิดขึ้นเลย แต่คนเก่งรู้ว่า การเริ่ม imperfect ดีกว่า perfect ที่ไม่เคยเริ่ม พวกเขาเลือกปล่อยงานออกไปเร็ว เพื่อรับข้อเสนอแนะ และพัฒนาให้ดีขึ้นจริงในรอบต่อไป เหมือนคนเขียนบล็อกที่เริ่มจากบทความสั้นๆ สามร้อย คำต่อเดือน จนวันหนึ่ง คอนเทนต์เล็กๆ เหล่านั้น กลายเป็นหนังสือทั้งเล่ม สาม คนเก่งไม่ใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียแบบไร้จุดหมาย เพราะพวกเขารู้ว่า เวลาคือทรัพยากรที่มีจำกัด ทุกครั้งที่ใจห่อเหี่ยว หรือไม่สบายใจ หลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่คนเก่งเลือกหยิบหนังสือ หรือเรียนรู้อะไรใหม่แทน เขาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์เรียนคอร์สออนไลน์ เก้า เดือนผ่านไป เขาได้ใบรับรอง และได้งานใหม่ที่มีรายได้เพิ่มขึ้นจริง สี่ คนเก่งไม่มองข้ามการพักผ่อน พวกเขาไม่เชื่อว่าทำมากเท่ากับได้มาก แต่เชื่อว่าทำด้วยสมองที่สดชื่น ได้ผลมากกว่าเหนื่อยจนหมดแรง เขาตั้งเวลานอนชัดเจน แบ่งเวลาพักในแต่ละวัน และสังเกตพลังของตัวเองอย่างใส่ใจ แม่ค้าร้านเล็กๆที่เคยทำงานดึกทุกวัน พอเริ่มพักให้เพียงพอ ความผิดพลาดลดลง และยอดขายกลับดีขึ้น ห้า คนเก่งไม่ยอมให้ความกลัวความล้มเหลวครอบงำ ความกลัวเป็นเพียงเสียงในใจ แต่การไม่ลองคือการแพ้จริงๆ พวกเขาเลือกทำสิ่งเล็กๆ ทดลองสิ่งใหม่ๆทีละก้าว เมื่อกล้าที่จะล้มเล็กๆ เขาก็เรียนรู้ที่จะลุกได้เร็วขึ้น เหมือนพนักงานที่ลองเสนอไอเดียใหม่ในทีม เริ่มจากสิ่งเล็กๆ สุดท้ายกลายเป็นมาตรฐานใหม่ขององค์กร หก คนเก่งไม่รับงานทุกอย่างเพื่อให้ดูขยัน เขารู้ว่างานที่มาก ไม่ได้แปลว่าสำเร็จมาก เขาเลือกทำเฉพาะสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะรู้ว่าความชัดเจน คือสิ่งที่ทำให้งานหลักเติบโตเร็วที่สุด เจ็ด คนเก่งไม่เสียเวลาแก้ตัวหรือโทษผู้อื่น เมื่อเกิดปัญหา เขาไม่ถามว่าใครผิด แต่ถามว่าจะแก้อย่างไร ทุกความผิดพลาดกลายเป็นข้อมูล ทุกการล้มคือการเรียนรู้ จนวันหนึ่ง เขากลายเป็นคนที่ทีมไว้ใจ เพราะเขาไม่หนีปัญหา แต่แก้มันด้วยมือของตัวเอง แปด คนเก่งไม่เก็บสิ่งที่รกทั้งทางกายและใจ พวกเขารู้ว่าพื้นที่ว่างคือพลังของความคิด เขาเลือกจัดโต๊ะให้โล่ง เคลียร์อีเมลให้สะอาด และจัดระบบชีวิตให้เรียบง่าย เพราะเมื่อสิ่งรอบตัวชัดเจน ความคิดก็จะชัดเจนตาม เก้า คนเก่งไม่ละเลย การสื่อสารที่ชัดเจน เขารู้ว่าเข้าใจตรงกัน คือหัวใจของการทำงานร่วมกัน เขาพูดน้อยลงแต่ชัดขึ้น เขียนสรุปสั้นลงแต่ครบถ้วน หัวหน้างานคนหนึ่งเริ่มส่งบรีฟเพียงสองย่อหน้า แต่ทีมกลับทำงานได้เร็วขึ้น และผิดพลาดน้อยลง สิบ คนเก่งไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพราะพวกเขาเชื่อว่า การหยุดเรียนรู้คือการถอยหลัง เขาอ่านฟังและทดลองสิ่งใหม่เสมอ ไม่มากแต่สม่ำเสมอ เหมือนคนที่เรียนภาษาต่างประเทศวันละ สิบห้า นาที จนวันหนึ่ง ได้ผ่านสัมภาษณ์งานต่างประเทศ และเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของตัวเอง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เริ่มจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่มาจากการเปลี่ยนความเชื่อในใจทีละนิด เพราะเมื่อความเชื่อเปลี่ยน ความคิดก็เปลี่ยน เมื่อความคิดเปลี่ยน การตัดสินใจก็เปลี่ยน และเมื่อการตัดสินใจเปลี่ยน การกระทำก็จะเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ เริ่มจากสิ่งเล็กๆวันนี้ ฝึกวันละนิด สังเกตใจตัวเอง และอย่ากลัวที่จะปรับ เพราะจุดเล็กๆที่คุณเปลี่ยนวันนี้ อาจกลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในวันพรุ่งนี้ หากคุณชอบ เนื้อหา สาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ปลุกตัวตนที่แท้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ